นี่ตั้งแต่ DPT มานะแม่โดนจับแยกไปก่อน ไม่พอมันมีเวลาเจอกันได้ DPT ใช่ไหมกูทำช่องพังเลย
ปิดช่องแม่งเลย
แต่ DPT ไม่เจอกัน เดี๋ยว DPT ไปซ่าที่อื่นก็ได้
มาเลยนะครับ
ลง YouTube แม่งเลยแต่
อัปเดตแทยอนแล้วก็อัปเดตซุปเปอร์จูเนียร์
ฮัลโหล ทำไมไม่รู้จักเช็คฮะท็อปซาว
ตอนมีเวลา
ฮะเออาร์มัวแต่จะปี้อย่างเดียว คืนนี้ก็จะไปปี้ไม่เตะบอลเนี่ยฮะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปล่อยให้ฉันหล่นหายให้ไปจากหัวใจ
เพลสโตโอ้โห สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุก
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
คนด้วยครับผม
เฮ้ยนี่มาแบบขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว 3 2 1 go DPT
โอ้ โย
DPT
โอ้สวัสดีทักทายครับ
CPT
คึกคักแบบนี้นะครับ ต้อนรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับใครอยู่ที่บ้านก็สามารถเปิดรับชมกันได้นะครับ4โมงจนถึง1ทุ่มแบบนี้
ครับ
ความสนุกจัดเต็มเหมือนเดิม เมื่อเรา3คนมาอยู่รวมกันนะครับ
ถูก
อัปเดตเรื่องราวดีๆนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารศิลปินเพลงเพราะๆนะครับ
ครับ
รวมไปถึงวันนี้ live show ของพวกเรานะครับ เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว
ของพวก
ครับ
กับโชว์ของ
เรา
DPT
โอ้เอาซิงเกิลไหนมาเปิดดีครับ
โอ้
ผมว่าเรา
พี่
มากันได้ไหมสักเกต
ซาเกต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 
สักเกต สักเกต สักเกต
เฮ้ย
ซาเกต
อัลบั้มนี้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เดี๋ยวเรามี
คุณก็เต้นได้
ใช่ไง
ถ้าคนแก่1 2 3เอ้ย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 
นี่
แล้วแต่คุณสองคนนะ
นะวันนี้ไม่ใช่คอนเสิร์ตของ DPT ครับแต่เราจะมีศิลปินนะครับ
ครับ
แขกรับเชิญสุดพิเศษเลยที่เพิ่งปล่อย music วิดีโอมา หรือว่า music movie
ครับ
Music
ที่เราได้ดู
ผม
Movie
กันนะครับ วันนี้เขามาเยือนรายการของเราเล่นเกม แล้วก็ live show สดๆครับ กับคุณ Black Jack ครับผม
กับซิงเกิลนี้นั่นเองครับบุคคลสาบสูญนั่นเองนะ
ว้า
ครับ
ครับระยะเวลาครับที่ห่างหายไปในวงการเพลงวันนี้ครับกลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่รับรองครับใครมีคำถามอะไรอยากจะถามเข้าไปคอมเมนต์ได้เลยครับทาง facebook.com/youchannel เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน
ครับ ใช่ ครับผม
Facebook กันนะครับแล้วก็ดึงคำถามของน้องๆเนี่ยมาถามให้ในรายการด้วยครับ
รวมไปถึงใครอยากจะขอเพลงนะครับ ก็ SMS ของเราที่ 4747777 นะครับ รูปภาพน่ารักน่ารักก็ส่งมาได้ที่ 4747788 นะครับ Instagram Twitter ตามกดไลค์กันได้เลย แต่ถ้าจะให้ดีฝากคำถามไว้ได้เลยนะครับ ประเด็นในวันนี้เอาเกี่ยวกับแบ็คแจ็คเต็มๆเลย อยากจะถามอะไรกับศิลปินคนนี้
ครับ
อยากจะรู้เรื่องราวอะไรของคุณแบล็คแจ็คส่งเข้ามาถามเราได้
เฮ้ยผมบอกไว้ก่อนนะพี่โด่งนะ
ว่า
อยากถามเรื่องอะไร
ว่าผม ระวังอย่างหนึ่ง
คือ
ผมกลัวว่าพี่แบ็คแจ็คเนี่ย จะกลายบุคคลสาบสูญ
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
มารายการของเรานะครับผมเจอกับ DBT แบบนี้นะครับผมดูกันไปเลยว่า
ครับ
DBT จะเป็นบุคคลสาบสูญหรือว่าแบ็คแจ็คจะเป็นบุคคลสาบสูญครับผม
นี่
คุณยังต้องถามอีกเหรอ
คุณหัวเราะอะไร
ไม่คุณยังต้องถามว่าอันนี้เขาเป็นชื่อซิงเกิล
อืม
อ๋อ
แค่ชื่อซิงเกิลไม่ได้หายตัวไปไหน
อ๋อ
เออ แล้วเดี๋ยวเราจะถามเขาด้วยนะ
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ว่าเพลงนี้ทำไมถึงเลือกนางเอกเป็นน้องแจม
สาวแจม
อยากรู้มากจริงๆ
เออ โอ้ยอยากรู้เหมือนกันทำไมถึง
ใช่
เออ
ไม่เลือกพระเอกเป็นผมด้วย
เออน่าจะ
เออ
ไม่ไง
ดีนะ
เขาเล่นเองดีกว่าไงถ้าต้องมาเป็นแผนเงี้ย
ไม่แพนลุกแบบอาจจะ
เจ้าพ่อฮ่องกง
ไม่คุณเป็นเจ้าพ่อถ้าเกิดให้แพนไปเล่นเนี่ยต้องเล่นเป็นมาเฟียที่ติดหนวดอ่ะ
เขาไม่เอาปวกกับพระเอกแพน
อ๋อ
คือเป็นคน
ใช่
คุณจิบบี้
นั้นเลย เป็น
เออ
เป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะแล้วก็แบ็คแจ็คเป็นลูกน้องถ้าอย่างนั้นน่ะได้
เออ เออ อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะไอ้น้องชาย
เออ
เอ้ยเดี๋ยวต้องเอาใหม่1 2 3
อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะไอ้น้องชาย
เออ
จริงๆแล้วผมจะบอกความจริงกับพี่
ครับ
ว่า
โอ้ย
ผมรักพี่
เฮ้ยดูเป็นคู่จิ้นคู่เกย์มากเลย
โอ้แพน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มันเล่นจริง
อ่ะ
ไม่เนี่ย
มันเล่นจริง
เอาไม่ได้เหรอ
ถ้าแพนเล่นเป็นมาเฟียนี่ได้
อะไรละ
เพราะเสียงเนี่ยดูดุดู bad ไงแต่ถ้าเกิดเราดูใน
อ่า
music movie เนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบ
อย่าไปแซวเขา
พี่ครับอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะเฮ้ย
นี่
พี่
พี่โดง
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เดี๋ยว
อย่า
ผมบอกกันเลยพี่โดงจริงๆแล้วเนี่ยหนังมาเฟียจะขาดไม่ได้มีอีกอย่างนะ
ครับผม ก็คือ
คือ
เป็นอย่างนี้ครับผมแผนสมมติเราคุยกันนะ
อ่า
แกคิดว่าไง
เออ
แล้วแกจะเอายังไงกับฉันนะฮะ
เออ
ฉันพูดเลยดีกว่า
มองไปคนละทาง
ต้องมีการเฉือนมีการเฉือน
แพนก็มองไปอีกทางหนึ่ง
เฉือน
กันด้วยเฉือนกันด้วยคำ
เออ
แล้วเวลาเดินผ่านกัน
พูด
ครับ
คือปกติคนปกติจะหยุดคุยกันงี้
ต้องมอง
เออ
แต่ถ้าเป็นมาเฟีย
สบตา มองสบตาปุ๊บ
แกจะเอายังไง
แล้วแต่แกเลยแล้วกัน
ไอจังหวะที่คืนอยู่เนี้ย
กลับตัวอีกรอบ
ไอจังหวะที่แพนกับตูนยืนคนละฝั่งเนี้ยตูนเอามีดเสียบมันเลยเราได้เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียคนเดียว
สมมติเดินผ่านกันแล้วเป็นพี่โด่ง
นี่แพนถามว่าเฮ้ยคุณจะเอาไง
เออ
เดินสวนมันปั๊บหันมาปุ๊บเสียบจ้วงเขานี่ปั๊บ
โอ้โห
นี่เราได้เป็นหัวหน้า
ขี้โกงขี้โกง
เออคุณนี่ถือว่าไม่ใช่ตัวจริง
เฮ้ยในหนังไงในหนัง
ครับ
เออ
ในซีรีส์มันต้องเป็นอย่างนั้น
ยิงเงี้ยเออ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับกับบุคคลสาบสูญรวมไปถึงอัปเดตเอเชียของเราวันนี้มีข่าวของแทยอนนะครับ Girl Generation รวมไปถึง
ครับ อืม
Super Junior ครับอัลบั้มพิเศษนี้จะเป็นยังไงรอติดตามได้ในรายการแต่ว่าตอนนี้หนึ่งเพลงก่อนเลย Music Movie นะครับเพลงนี้ลองไปดูครับจุดจบของ MV เป็นยังไงเรื่องราวความรักที่เข้มข้นแล้วใครที่หายสาบสูญไปครับจัดให้ก่อนเลยบุคคลสาบสูญจาก
ครับ
Black Jack ครับ
ลุยเลย